ผัวอย่าทิ้งเมียนะ
โอ้เออนะเออนะหุยป่างงไอ้ตรงท่อนหลังเนี่ยจ้ะ
หมายถึงว่าเขาเลิกออกงานภายในตำหนักของหม่อมฉันไง
เห็นผัวกำลังหยอกล้ออยู่กับเมียใหม่ถึงกับร่ำไห้
รอเดี๋ยวนะจ๊ะรอเดี๋ยวนะ
รออะไรอ่ะ
พระกาวดี น้องเองก็ตรงตั้งพระครรภ์อยู่ เหตุใดจึงไม่อยู่ในตำหนักของเจ้า
เสด็จพี่ หม่อมฉันไม่คิดเลย ว่าเสด็จพี่จะเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ เห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนั้น
นั่นน่ะสิ อ๋อหนูหนูเหรอคะ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ใช่หนูไหม
ขอบพระคุณเจวิไล
ขอบคุณมากนะคะ
นะครับ เรียกว่า จะมาไม่ไหวซะแล้วนะครับ ยังมีวาสนาอยู่นะครับ adithep farung นะครับที่เจวิไลได้มีโอกาสประชมลิเกนะครับขอบพระคุณขอสวัสดีปีใหม่ครับขออย่าเจ็บอย่าป่วยรวยทั้งปีและตลอดไปนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะขอให้ร่ำรวยโอ้ขอบคุณครับมากๆเลยนะมีอีกหรือเปล่า อ๋อมามาอีกค่ะ มีหรือเปล่าคะรับรองเลยนะคะได้หนูเป็นลูกสะใภ้ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องกลัวถ้าหากว่าคนแก่นี่หนูถอนผมงอกเกลี้ยง นิด
ขอบพระคุณคุณพี่ทิพย์นะครับพี่สาว
อุ๊ยกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะ
จากไผ่วง นะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ผัว ขอบคุณค่ะ ผัวใครอ่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่รู้หรือเปล่า ว่าไม่มีพ่อคนไหนในโลกนี้หรอกเพคะ ที่เขาจะฆ่าลูกของตัวเองได้ลงคออิสลาผิดอะไรนักหนา
อิสลานั้น ทำผิดกฎ ที่พี่ได้รั่นวาจาเอาไว้ เมื่อลูกประพฤติเช่นนี้ก็สมควรที่จะได้รับโทษ
อ๋อ คงจะเป็นเพราะเธอสินะ ที่ทำให้ครอบครัวของฉันต้องเป็นแบบนี้ เป็นถึงองค์เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ แต่คิดจะมีสามีทั้งที ทำไมไม่ดูให้มันดีซะก่อน ว่าผู้ชายคนนี้เขามีลูกมีเมียแล้วหรือยัง
ทำไม
อ๋อใช่สิ เธอน่ะมันคงจะไม่ใช่คนแต่คงจะเป็นสัตว์ถึงได้สมสู่ที่เรื่องที่แบบนี้
ตายแล้วปากดีนะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะจันแหลม
ไม่เย็นแล้วหมดฉันไม่เย็นแล้ว นี่เหรอ ไม่นางกษัตริย์นะ แม่ ช่างปากจัดเสียจริง แม่ หล่อนคงกลัว โอ้โหจะทิ้งอ่ะหล่อนนะจึงไดวิ่ง
นี่ปากดีนะ
มาหา หากจะเปรียบเธอให้แน่แน่ แกน้ำมันหอยแกต้องกิน
ใครกันแน่ที่แกอะ
ลอง ลองไปกระดากปากตัวเองไปยังไงไม่รู้อ่ะ
พูดไม่ดูตัวเองเลย
อะไรนะเอามาฮะต่ำอีเตี้ยอยากยอ
อุ๊ยตายแล้ว
มีใครกล้าว่าหรือเปล่าในวิตานันมีใครกล้าว่าหรือเปล่าถ้าไม่มีใครกล้าว่าน้องแหวนกล้าว่า
ไม่มีใครกล้าว่า เออเดี๋ยวก่อนนะคะเด็กที่อยู่ที่ไหนมาหลังโรงด้วยนะคะข้างหลังโรงไฟช็อตนางหัวฟูเป็นตัวนึงแล้วค่ะ
ทำไมนะฮะ อีบ้า ไม่ไม่รู้จักเหรอเขาเรียกว่าส่งแฟชั่นส่งอัพเฟอร์
ไม่รู้ทำไมเกลียดนางตัวนี้เหลือเกิน
เคยรู้อะสิ หาคีหาคีกับผัวแป๊บ จะเปรียบเธอให้แน่ๆเธอน้ำมันหอยแกทรงมากินนะ ส่วนฉัน นั้นหอยหัวหินผัวเขาจึงชอบกินชอบทา เธอมันประเภทหอยโคง อย่าเตือก มาโกง ราคา
นี่มันจะมากไปแล้วนะ
อย่าทะเลาะกันนะจ๊ะเมียจ๋า
ไม่ทะเลาะไม่ได้หรอกเพคะ
อย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ
กระทบกระเทียบเปรียบเลยว่าเรานั้นเคยขายหอย
โพ
ไอ้หอยแบบนี้ มีไม่น้อย
ทำไม
หรอกนะไอ้หอย อย่างว่า
หอยอะไรวะเนี่ย
เธอคงหาหอย เล่ ขายมาแล้วตั้งหลายตลาดนั่งนั่งแช่ เป็นตลาดอยู่แถว ตลาดกาชา พอเจอลูกค้า ประจำเราเรือ
ทำไม
พยายามไม่หยุดจะบ้าจะบอ ต้องขอพิสูจน์ตบอี
มีพวกเหรอ
มนุษย์หน้าหนา ปรบมือให้เมียหลวงหน่อย
แม่ เขายังร้องไม่ทันจะจบลูกดีเลยเตรียมตบกันเลยเนาะ เตรียมตบเลยเดี๋ยวถ้าพวกแกไม่ตบฉันจะลงมาตบพวกแกเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวก็ออกจากบ้านงานไม่ได้หรอก
แม่ ไม่เป็นไรเว้ย
ปรบมือให้ เมียหลวงหน่อย จะตบอีร้อยตำรา
อะไรอะไรฮะจะตบฉันเหรอ
กาวลีจันแรม
ตบเหรอ
อย่าทะเลาะกันเมียจ๋าใจเย็นๆอย่าตีกันจันแรมโอ้โหจันแรมเป็นยังไงบ้างจันแรม ใจเย็นๆจ้าจันแรมโอ้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ด้วยความโกรธ เผลอ ฟันไปโดนองค์กษัตริย์เทวฤทธิ์ กษัตริย์เทวฤทธิ์ก็โมโหครับ
พระกาวลี
พี่เจ็บมากหรือเปล่าเพคะ
จันแรมเกิดอะไรขึ้นจันแรม
ผมจะขอโทษ เลือดไหลเลือดไหลเต็มเลย เลือด
พระกาวลี
เสด็จพี่
ใจเจ้าช่างดำนัก
ผมจะไม่ได้ตั้งใจ
แม้แต่ผัว เจ้าก็ยังคิดจะฆ่าได้ ความพฤติของเจ้าครั้งนี้ผิดหนักหนา ยากที่จะอภัยให้ได้ ต่อไปนี้ก็อย่าได้ดูร่วมโลกกันอีกต่อไปเลย
ไม่นะเพคะ เป็นยังไงบ้างเพคะ
เสียแรง ที่พี่รักเจ้า เจ้าสิ้นรักจากพี่แล้ว ไอ้สิงห์กำลัง
รับด้วยเกล้า
มึงอย่าช้าที นำพกาวลีไปประหารชีวิตทิ้งเสีย
สั่งฆ่าทั้งเมียทั้งลูกครับเพราะหลงเมียใหม่